สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ก็ชวนเพื่อนๆ เก็บสะสมเหรียญ10ใกล้ตัวนะครับ เหรียญ10ของรัชกาลที่10ครับผม ตอนนี้ที่เห็นตามท้องตลาดคือมีปี 2561 และ 2562 ปี 63 ยังไม่ผ่านเข้ามานะครับ ง่ายๆเลยครับผม ทุกครั้งที่ใช้จ่ายก็มองดูเหรียญในมือก่อนครับ ดูนานๆก็สวยนะครับ ควรค่าแก่การสะสมครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี